สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 31 วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับสระลูกนี้ก็ได้สำเร็จแล้วนะครับผม สระซีเมนต์ครับสระ รองรับน้ำไว้รดสวนนะครับ ที่สวนไวพลังนะครับผมตอนนี้กำลังเติมน้ำนะครับ ดูดน้ำมาใส่นะครับ เป็นยังไงบ้างไปดูครับผม ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เปิดตั้งแต่เมื่อวานนี้น้ำ นะครับ น้ำ เปิดตั้งแต่เวลา 16:55 น.จนถึงบัดนี้ครับ น้ำก็ได้ขึ้นมาประมาณ 2 เมตรครับ จากพื้นนะครับสระนี้ มีความสูง จากพื้นขึ้นมาถึงขอบ ประมาณ 3 เมตรครับ 3 เมตรนะครับ เนี่ยครับน้ำส่งมาจากดูดมาจาก บ่อบาดาลนะครับ เนี่ยครับเติม เดี๋ยวในอนาคตก็จะ ทำเป็นสัก3ตัวครับ น้ำบาดาลมาเติมสระนี้3ตัว ดูดมาใส่สัก3ตัวก็จะได้ เต็มเร็วขึ้นนะครับ ดูน้ำครับใสสะอาดนะครับ น้ำครับ ใสสะอาดมากเดี๋ยวเย็นนี้ผมจะมากระโดด ครับนี่ก็คือความเรียบร้อยแล้วครับ ใส่น้ำเข้าไป น้ำไม่รั่วครับผม เนี่ยครับ นี่ก็ รอน้ำครับมาดูครับต้นมะไฟ เนี่ยครับต้นมะไฟครับ มีลูกออกลูกแล้วนะครับ ก็จะได้รถเนี่ยครับมะไฟครับในสวนไวพลังของเรา กำลังออกลูกครับ สวนไวพลังนะครับผม อันนี้เขาเรียกว่ามะไฟนะครับ กำลังจะออกลูกนะครับตอนนี้ ที่สวนไวพลัง สวนไวพลังก็ปลูกมากมายนะครับมังคุดละมุดลำไย มะละกอ เยอะแยะไปหมดนะครับส้มโอ มังคุด นะครับปีนี้ น่าจะได้ลูก นะครับเพราะว่า เรามี สระน้ำสำรองนะครับ ไม่แห้งครับผม สระนี้จะไม่แห้ง เพราะว่าเราเติมได้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะฤดูไหนนะครับ ฤดูฝน ฤดูแล้ง เราก็จะใช้สระนี้ครับ ฤดูฝนเราก็ไม่ค่อยได้รดสวนเท่าไหร่ แต่ว่าฤดูแล้งเนี่ยครับ เราต้องเอาน้ำนี่แหละไปรดต้นไม้ในสวน รดผลไม้ในสวนนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะครับ อยากจะได้แนวคิดดีๆ อย่างนี้ เอาไปไว้ที่บ้านท่านนะครับ ไม่ต้อง ท่านใดที่ไม่อยากจะเอาขึ้นแท้งนะครับ แท้งแล้วก็ทำเป็นที่สูงๆนะครับ เราก็สามารถทำสระเล็กๆนะครับ แล้วก็ดูดด้วยสูบไปรดน้ำนะครับ ด้วยหอยโข่ง ปั๊มหอยโข่งนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เราก็จะวางปั๊มหอยโข่งนะครับ เราจะทำแบบปั๊มหอยโข่งแล้วก็มาดัดแปลงเป็นอัตโนมัตินะครับ เมื่อเราเปิดน้ำปุ๊บ ปั๊มก็จะทำงาน เราปิดปุ๊บ ปั๊มก็จะหยุดเองนะครับ จะมาดัดแปลงปั๊มหอยโข่งแบบธรรมดาให้เป็นอัตโนมัตินะครับผม เนี่ยครับผม สระลูกนี้คงจะได้ 30-40 ปี เห็นจะได้นะครับ เราทำคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ น้ำใสสะอาดดีครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอให้ทุกท่านมีความสุข จะปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง สุขภาพดี ทุกอย่างดีหมดนะครับ ขอให้มีอาชีพการงานที่สุจริต ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง และมีความสุขตลอดปี ตลอดไปนะครับ ส่งท้ายปีเก่าวันนี้ ขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้ มีแต่ความสุข ถ้าใครไม่มีความสุข ก็ขอให้มีความสุขเด้อ ขอให้ทุกท่านมีใจเย็นเหมือนน้ำ โชคดีปีใหม่ Happy New Year ทุกท่าน เจริญธรรม สำนึกดีครับ Happy New Year ทุกท่านทุกคนครับผม